อ่าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปมื้อนี้สิพาเข้าป่าหาเห็ด ยามก่อนขอนสิแจ้งเนาะอ้ายเนาะ มามื้อนี้ก็มาพิกัดบ้านสร้างท่อค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ <laughs> บ่ฮู้ว่ามันออกบ่
ฝนฝนตกกำลังเศร้า
ฝนมันตกกำลังเซา ไปค่ะไป เอาจ้ะดอกแรกแหกมาของเฮาค่ะ นี่ค่ะเห็ดเพิงค่ะ นี่เห็ดดิน จ้า พุ่นทางพุ่นก็มีอีกดอกหนึง จ้าเห็ดเผิ่งอีกดอกหนึ่งเด้อ โอ้ย อยู่ในโพดนี่ค่ะ เอาค่ะเห็ดปวกไฟค่ะ สองดอกกี่เก้าบ่อ้าย
ขี้เก่ามันมีห้อยคนเอาแล้ว
อืม
เอาเอาเขาคือคือสิได้ดอกสองดอกคือกันล่ะ
อืมมันหมูอยู่นี่มันหมูมันอยู่แล้วเนาะ
อืม
จึ๊บอืม โอเค ไปหาต่อ เขาไข่จ้าดอกหนึ่ง เขาไข่จ้าดอกบานๆเลย เขาไข่ตุ้มอีกจ้าดอกหนึ่ง นี่จ้า เห็ดเผิ่งดำจ้าดอกหนึ่ง ใหญ่ๆแข็งๆเลย เขาไข่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเขาไข่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ยหมุนยากแฮะพี่น้อง พี่น้อง พ่อเห็ดปวก ดอกหนึ่งอย่างงามเลยเนาะอ้ายเนาะ เสียดายแห้งอยู่ดอกดอกเดียวค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่ ดอกใหญ่แห้ง อืม
อยู่ดอกเดียว
สวยดีว่ะเดี๋ยวหาหมูก่อนค่ะ เอาไข่จุ้มอีกดอกหนึ่งจ้า ไข่จุ้มจ้า อีกดอกบ้าน อยู่นำกัน เห็ดละโงกจ้ะ กำลังโผล่เลย สองไข่ ไข่หนึ่ง อันนี้โมแมนด้วยจ้ะ พี่น้องพ่อเห็ดปัวอีกแล้ว พ่อแต่ไม่มีแต่จังสีเนาะอายเนาะมูนขอหลอกเฉลี่ยเว้ย ฟังปุ่นอายย่างมามีอีกบ่
<coughs> เห็นดอกหนึ่งอยู่ ดอก
บ่
จุ่มๆ
โอ้ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ทางใดอ้าย เดี๋ยวย่างน้ำกลนกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่ง ออกแนวใดคือจังบ่เป็นหมู่ให้ใหญ่ๆเนี่ย โพนอันอยู่หม้องน้ำกันนี่แม่นบ่อ้าย โอ้อยู่ข้างใน
โอ้มีอยู่ตัว
เออมีอยู่มีอยู่ หลายดอกอยู่ตัวนี้ แต่ว่าก็บ่ได้หลายแฮงเนาะอ้ายเนาะ ฮะ เพื่อสิได้เปิดเบิ่งอีก สามดอกเนาะเบื้องต้นเนาะ
แม่น
เก็บก่อนเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ก็ได้ เพราะว่าสิได้ย่างเบิ่งอ้อมๆมันนำ เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวหาต่อก่อนเด้อ อยู่นี่อีกสองดอกค่ะพี่น้อง ออกจังไดดอกเนาะอ้ายเนาะ เดี๋ยวย่างน้ำหา เจอดอกมันกำลังงามเลยค่ะ พุ่นอ้ายพุ่นอ้ายเห็นอีกแล้ว สองดอกข้างหน้า
ใช่ โอ้ มองละสองดอกเนาะ
อยู่คนละสองดอก มามามาเอา โอ้ยเนาะ ใส่พ่อก็ได้ ละคอยซองเอาน้ำมูนี่ละเอา
หมูเป็นเวิ้งมองเดียวให้มันได้จัก
อืม
สามโลคือเขาว่าจักเทื่อนี่นะ
อืม เอาไปเดี๋ยวหาตัวอีกก่อนซองอีกก่อนเพราะมันต้องใจการซอง จ้า เดี๋ยวไข่ดอกหนึ่งเอ้ากล่องข่อยคือจัง มืดๆเนาะนี่ จ้าดอกหนึ่ง โอ้ยหุ่นเห็ดดำ อยู่สามดอกคุณตุ้มๆเลย ไปเดี๋ยวไปเอาค่ะ จ้าบาน ปล่อยเลยค่ะ มูนี่จักดอกไอ้สามดอก
พ่อพ่ออีกหมู่หนึงเหรอพี่น้อง
<laughs> สามดอกอ่ะ
หมู่นี่ หมู่สาม
ดอกมันก็งามดีเนาะไอ้เนาะขามันยาว
แม่น
ไปไป ค่อยตุ้มดอกหนึ่งจ้ะ เป็นเขาจ้าดอกหนึ่ง นี่สวยๆเลย นี่ก็เพิงจ้าแต่ว่า โมหูว่าเขาเอิ่นเพิงยังหรอกค่ะแต่ว่ามันก็แสบเนาะนี่ ขอไข่จ้าดอกหนึ่ง สวยๆเลย อีกดอกหนึ่งจ้ะ เขาไข่หน่อย เห็ดผึ่งจ้ะพี่น้องอยู่ในโพน ผึ่งขาตำนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวได้ต้องว่างไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องตัดขา มีอีกดอกหนึ่ง มีอีกดอกหนึ่งค่ะสามดอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตัดขาก่อนค่ะ นี่ก็ให้ไข่ดอกหนึ่งจ้า กำลังงามเลย เขาไข่จ้า บ้านดอกหนึ่ง จ้ะ โอ้ยพี่น้องกดปิดกับบ่ได้
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ สวยเติบแล้วเนาะ เพิ่นประกาศหอกระจายข่าวแล้ว สิได้ไป หาหญ้าให้งัวต่อ เลยพากันออกจากป่ามาเบิ่งผลงานครับ
กระเท้าไงหนึ่งได้หลายเด้อนี่เว้ย
นี่หลายอยู่ครับ
เห็ดผึ่งย่างหลายเลย
แต่ว่ามันเป็น เป็นเห็ดเผิ่ง
แล้วก็เห็ด
เห็ดเขาไข่บ่ค่อยได้ครับมีเห็ดปวกแน่ป้าปลาย
เห็ดปวกได้หมูหน่อยนึงเนาะ
กับพ่อได้ เพาะ กะ มื้อนี้ก่อนสีอำลาฟ้าจากไปกะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ แฟนเพจ Facebook อ้วนเตี้ยพาตะลุยแล้วก็ช่อง YouTube อ้วนเตี้ยพาตะลุยเนาะครับเนาะ เฮาสิได้ สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้พี่ให้น้องแฟนคลับได้ รับชมกัน อีกโดนๆครับผม มื้อนี้กะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ